I need to get you out of my head right now, right now.
I need to get you out right now. One, two, three, let's go.
I need to get you out of my way.
ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะพ่อหนูว่าจะขอโทรศัพท์เครื่องใหม่ค่ะ
ได้ แต่ว่าต้องได้เกรดเฉลี่ยสามจุดแปดขึ้นไปเดะล่ะ
โอเคค่ะหนูจะทำให้ได้
อืออือเท่านี้ละ
ทำไมฉันถึงจะอ่านหนังสือทันนะพวกแก
ไปติวกันไหมล่ะ
มันไม่ทันหรอก
แกก็ไปบอกให้แฟนมันทำข้อสอบให้แกลอกดิ
จะดีเหรอ ดีสิ
แพรพรุ่งนี้สอบกลางภาค แกต้องทำข้อสอบให้ฉันทุกวิชา ไม่งั้นฉันจะรังแกแกทุกวิถีทาง
ก็ได้
นักเรียนทุกคนได้เวลาทำข้อสอบแล้วนะครับ นักเรียนทุกคนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วนะครับ
อย่าอ่านข้อตอบคำตอบแล้วนะเรา
นักเรียน มาพบครูหน่อย นักเรียนไปเรียกนางสาวจันจิรามาพบครูหน่อย
ค่ะ จานครูเรียก โอเค เดี๋ยวไป ขออนุญาตค่ะ ครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมเธอถึงได้เกรดเฉลี่ยเยอะกว่าปกติจัง
เอาก็หนูไปเรียนพิเศษมานี่คะ
อ๋อ ครูแค่เรียกมาถามเฉยๆ
งั้นหนูกลับแล้วนะคะ
ฮัลโหลครับ นี่ใช่ผู้ปกครองของนางสาวจันจิรา เรืองวิเศษใช่ไหมครับ ในการสอบที่เพิ่งผ่านมา นางสาวจันจิราได้ทำการโกงข้อสอบครับ
พวกแกทำอะไรกันอยู่หรอ
จันคือพวกเราไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกแล้วว่ะคิดได้ไงวะที่จะดีข้อสอบ
เอ้า ก็พวกแกอะเป็นคนบอกให้เราทำนะเว้ย แล้วอีกอย่างเราก็ไม่ได้บอกครูด้วยว่าพวกแกอะเป็นคนบอกให้เราทำ
แล้วไงวะ
เพื่อนกันเขาทำกันแบบนี้หรอ
ไปกันเถอะพวกเรา อย่าไปยุ่งกับคนแบบนั้นดีกว่า
ครูคะ หนูมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
ว่ามาสิ
คือสอบกลางภาคที่ผ่านมาหนูทุจริตข้อสอบค่ะ
ครูรู้เรื่องแล้วรอให้เธอมาสารภาพด้วยตัวเอง
แล้วครูจะลงโทษหนูยังไงคะ
การทุจริตข้อสอบเป็นความผิดที่ร้ายแรงมาก แต่นี่เป็นครั้งแรก ครูจะทำทัณฑ์บนเธอและหักคะแนนครึ่งหนึ่ง เธอจะรับโทษนี้ไหม
รับค่ะ
โอเค ครั้งต่อไปอย่าทำอีกล่ะ
ค่ะหนูสัญญา
แกเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่เหลือใครแล้ว
แต่แกก็ยังมีฉันไง
แกไม่โกรธหรือเกลียดฉันหรอ
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจแก
ฉันขอโทษนะ
ฉันยกโทษให้แกนะ งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันนะ
ได้เหรอ
ได้สิ